ภาพบรรยากาศประเพณีแห่ส่างลอง หรือแห่ลูกแก้ว ตามโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติ ประกอบพิธี ณ วัดพระธาตุปูแช่ อำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ บวชระหว่างวันที่ 30 มีนาคม ถึง 13 เมษายน 2565 วัตถุประสงค์เพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีที่มีมาแต่เดิม ให้เด็กนักเรียนได้ใช้เวลาระหว่างปิดภาคเรียนได้มีโอกาสศึกษาพระธรรมคำสั่งสอนทางพระพุทธศาสนา และพ่อแม่ผู้ปกครองที่ส่งบุตรหลานเข้าบวช ถือเป็นอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่ โดยทางวัดได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 ตามคำสั่งคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดเชียงใหม่อย่างเคร่งครัด ปอยส่างลองเป็นประเพณีการบวชสามเณรภาคฤดูร้อนของชาวไทยใหญ่ ซึ่งมีการจัดขึ้นในหลายพื้นที่ทางภาคเหนือ โดยอำเภอแม่อายก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มีชาวไทยใหญ่อาศัยอยู่และมีวัฒนธรรมที่หลากหลาย ซึ่งเป็นเสน่ห์สีสันงานศรัทธาบุญสูงล้นของคนไทยใหญ่